สวัสดีสบายดีเพื่อนๆวันนี้แม่น้องไอติม จะพามาเบิ่งด้วยพี่น้องวันนี้เพิ่นมาส่งพันธุ์ทุเรียนด้วยจ้า พันธุ์ทุเรียนวันนี้คุณยายเขา ไปสั่งทุเรียนมาจะให้เพื่อนๆดูว่า
ตั้งขนาด
ปลูกพันธุ์แบบไหนมันจะได้ขึ้นไวโตไวเนาะ เราจะไปเบิ่งน้ำกันว่าพี่น้องเพิ่นมาส่งเท่าใดราคาเท่าใดเนาะไปรุ่นกันเลย เพื่อนๆอันนี้เป็นกิ่งกระโดนด้วยจ้ากิ่งกระโดงกิ่งกระโดนหรือกิ่งกระโดนอะไรพี่น้องว่าบ่ถึก
เขาเรียกอะไรกระโดงเหรอ
นี่แหละจ้า กิ่งกระโดง
กระโดงเรือนะ
กิ่งกระโดงจะเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ
นี่เขาก็จะเอามาอัน
กระโดง
นี้นะเพิ่นจะลงแบบนี้กันเพื่อน เพิ่นสิมาลงต้นขู่กันเนาะ ว่าทุเรียนเพิ่นก็งามดีพี่น้อง เดี๋ยวเราจะถามมือว่าเพิ่นขายอยู่บ่อนใดบางเพิ่นเนาะเผื่อว่าเพิ่นได้สนใจนะ อยากได้เอาพันธุ์ทุเรียนไปปลูก เพราะว่าอันนี้เพิ่นมาส่งฮอดทีได้พี่น้อง
ยายอ่ะ วิ่งไปในซอกหนูอ่ะแล้วก็เลี้ยวไปเลี้ยวมาหลงในนั้นอ่ะ
เพิ่นมาส่งให้เพราะว่ามันบ่ไกลกัน จากนี่ไปฮอดบ่อนเพิ่นก็ไกลเติบคือกันแล้วอยู่ในเมืองพุ่น
4 5 6 7 8 9 10
มีพันธุ์งามได้พี่น้อง ใบงามแต่ว่ามาดูแลลงหลุมแล้วมันสิเป็นจังใดก็ท่าเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะ
ผมทำลำไย
ขายนะ อ๋อที่เป็นเยอะๆนะลำไยใช่ไหม
ใช่ครับเยอะๆนั่นลำไย
อ๋อ ส่งต่างจังหวัดด้วย
ใช่
ว่าจะลืมนะว่าจะต้นสองต้น
นี่เพื่อนๆ
ลำไยนะ
ปลูกกินเล่น
เอ้ยผมเอามาฝากก็ได้วันไหนไปตลาดอะแวะไปเอาก็ได้ผมเอามาให้
เต็มคันรถเลยเพื่อนๆนี่ ต้นงามงาม มีจากสาขาเนี่ยเฮีย มีจากบ่อนที่บ่อนขายอ่ะมีสองที่
มีสองที่ที่บ้านที่ป้าเข้าไปแล้วก็ อีกที่หนึ่งเช่าครับตรงนั้น ลงยูทูบที่ไหนครับเนี่ย
ยูทูบช่องแม่น้องไอติมลุยสวน
เหรอ
อย่าลืมกดเข้าไปเบิ่ง
ลงยูทูบที่ไหนครับเนี่ย
ยูทูบช่องแม่น้องไอติมลุยสวน เพื่อนนี่เพิ่นกำลังขนลงมานี่ใกล้สิเบิดรถแล้วพี่น้อง นี่ก็มี เพิ่นมาขนกับลูกน้องเพิ่นเนาะเราไปเจอคนบ้านเดียวกันพี่น้อง เจอคนแข็งขมวน คนลาวคือแม่น้องไอติม
จะออก YouTube พร้อมไหมครับเนี่ย
เพิ่นถ่ายเพิ่นได้บ่นี่ เพื่อว่าเพิ่นอยากให้ทั้งบ้านเพิ่นน่ะคอยเฮ็ดงานอยู่พี่ใด
เออ
เพื่อว่าพี่น้องเพิ่นสิได้เบิ่งอะนะว่าเรามาเฮ็ดงานอยู่พี่ แล้วก็คนมักทุเรียนลงเนาะพี่น้อง เพิ่นมากับสาวแก่เพิ่น แล้วก็ยิ้มอย่างเดียวแล้วบ่ค่อยบากไหมเพราะว่าคนบ่เคยได้เจอกันเนาะเพิ่งเจอก็สิว่าแวดก็เป็นไปบ่ได้เนาะเพื่อนๆแต่เดี๋ยวขอถามข่าวถามข่าวเพิ่นเนี่ย สวัสดีจ้าเฮีย
สวัสดีสบายดี
วันนี้เพิ่นมาส่งทุเรียนไม่รู้ว่าร้านอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
วันนี้มาส่งทุเรียนที่ ชำตาเลืองเนาะ
ชำเตืองจ้ะ
ร้านอยู่ที่แสลงสี่แยกไฟแดงแสลง
นั่นแหละ ค่ะ
จันหอมพันไม้ครับผมขายพันธุ์ทุเรียน
ค่ะ
มีพันธุ์ลำไยด้วยมะลองกองมังคุด
ถ้าใครสนใจก็
ติดต่อทาง Facebook ได้
ส่องแม่น้อง YouTube ก็ได้ส่องแม่น้องไอติมลุยสวนก็ได้ เดี๋ยวจะแวะไปเรื่อยๆค่ะ
Facebook จันหอมพันไม้หรือเข้มพันไม้จันทบุรี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สนใจก็
ติดต่อได้สอบถามได้นะคะ
สอบถามได้
ไปดูได้ มีพันไม้ทุกชนิดที่ขายนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ ขอขอบคุณที่เพิ่นมาส่ง โอ้ยตอนนี้นะพี่น้อง นี่แม่น้องไอติมขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะเป็นการปลูกทุเรียนเนาะเดี๋ยวแม่น้องไอติมจะบอกอีกเทื่อหนึ่งจะไล่โซนให้เบิ่งเด้อ ขอติดตามต่อไปสำหรับวันนี้สบายดี